กี่รอบแล้ว
พ่นหรือจิ้ม
จิ้มจีฟอสอ่ะ
สองรอบ รอบหลังเพิ่งจิ้มมาต้นกันยาเนี่ย
อ๋อ
ต้นกันยาเนี่ยรอบ
แต่ว่าทั้งหมดเลยภายในระยะเนี่ยตั้งแต่เจ๊มาเจออาจารย์ในปีหกศูนย์เนี่ย
อ่า
เจ๊พ่นจีฟอสไปกี่รอบ
จิ้มไปห้ารอบ
แค่ห้ารอบเอง
ห้ารอบ ปีแรกกับสามรอบ ยอมรับเลยเพราะเวลา
เออ
ปีแรกกับสามรอบ
และต้นเท่านี้กี่
แล้วแล้วสามรอบที่เจ๊ใช้เนี่ยจากปฏิกิริยาจากที่ว่าช่วงที่ว่ามันไม่ดีเลยอะนะ
อ่า
เจ๊มีความรู้สึกว่า นานเท่าไหร่ที่เจ๊มีความอุ่นใจว่าการใช้จีฟอสของเจ๊เนี่ย
เดี๋ยว เอาเอาตั้งแต่เริ่มก่อนนะ
เออ
ไอ้โมโหไอ้ตัดลูกแล้วใบรุด
เออ
<laughs> ตัดลูกแล้วใบรุดแล้วก็เลยจิ้ม
เออ
จิ้มแล้ว เดือนฟ้าฟ้าเขาก็แตกมา
อ๋อมันแตกใบเลยใช่
แตก เดือนฟ้าก็แตกแล้ว
แตกเลยใช่ไหม
เออ อ่ะ
แตกแล้วเจ๊ก็ฉีด
แตกมาแล้วมันก็ใบหนามาเนี่ย
แล้วเจ๊ก็ฉีดซ้ำ
แตกมาก็แล้วแต่เวลาฉันเอาแล้วแต่เวลาถ้า
อืม
ฉันของฉันไม่เกินสามเดือนฉันจิ้มรอบสอง
อื
ประเภทนั้น
ม
อืม
ถ้าจิ้มตอนนี้กี่
ไม่ไม่แล้วที่ต้นที่ว่าเหลืองทั้งหมดทั้งต้นเลยเนี่ย
กี่จุด
พอพอเจ๊จิ้มไปมันก็แตกใบเหรอ
มันแตกใบอ่อน
อ๋อ
มันแตกใบอ่อนไอ้ที่ต้มๆอ่ะ
แล้วนี่ตอนนี้ของเจ๊มีต้นเหลืองบ้างไหมตอนเนี้ย
ก็มันไม่มี
ทั้งสวนเนี่ยมีบ้างไหมเดินหาต้นเหลืองให้หน่อยซิ
หาที่ไหนอ่ะ
ไม่มีใช่ไหม
<laughs> ก็มันอย่างเงี้ยไปหาที่ไหนอ่ะ
เนี่ยตอนนี้กี่กี่จิ้มกี่ตัวกี่จุด
เนี่ยเหรอ
กี่จุดเนี่ย
ฉันให้คนงานจิ้มสีมุมอ่ะ
โอ้เอาสีด้วยไง
สี่มุมสามจุดเหรอ
เอาสีมุมสีมุมแล้วแต่ต้นใหญ่อ่ะต้นใหญ่ถ้าต้นเล็กหน่อยก็สีมุมต้นใหญ่ก็แล้วแต่บางคนบางบางบางคนมันนั่นก็เจ๊ผมจิ้มให้เจ๊หามุมเลย เนี่ยอย่างเนี้ยเนี่ยฉันจะ
อืม
เฮ้ยของผมแค่สามปีผมจิ้มสี่จุด
ฉันจะเอางามหลากเนี่ย
สี่มุมแต่รอบแรกจุ่มแปดจุด
เลย เลยงาม
นี่
สามปีเจ๊มันจิ้มแปดจุด
หลากเนี่ย
เจ๊
เลยจุดละสาม
ตัวโตขนาดนี้ไปจำจำจำสามสี่จุดน่ะ
เนี่ยรอบต้นอ่ะแปดจุดเลยนะแล้วจุดอันสามสามหลุมอ่ะ
เลย เลย เลย
เจ๊แล้วตอนที่ว่า
ซัดเต็มที่เลย
เยอะดีจนน่ะว่าแต่ว่าฮะ
เจ๊แล้วตอนที่เจ๊จิ้มจิ้มจีฟอสลงดินครั้งแรกเลยอะ เชื้อจากดินอะมันมีขึ้นต้นไหม เจ๊ได้สังเกตไหม
โอ้ยานนะยานไปสนไก่ชีฟ
ก็ก็เห็นมันอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ พอพอมันขึ้นไปเนี่ยไอ้ตรงง่ามง่ามกิ่งอะมันมีเป็นแฉะแฉะมีน้ำไหม
กิ่งแขนงแขนงอะ
เป็นแขนงไหม
มันมันน้อยไม่แทบไม่ค่อยมีอ่ะ
เออ
มันแทบไม่ค่อยมี
แสดงว่าของเจ๊นี่ไม่ได้ป่วยหนักมากสิ
มันไม่กินอาหารเก่งไม่เคยเป็นไรหรอกพี่
ไม่
กินอาหารนี่
ถึงกับนั่นมาก็
เขาเจ๊เขาไม่ได้โคม่าไง
ไม่ถึง
เออแต่แต่
ขนาดไอ ซี ยู ใช่ไหม
เออแต่โซมมาโซมโซมอยู่สองปีติดติด
อ๋อ
โซมมากโซมอยู่สองปีติดติดอ่ะตัดลูกเสร็จ
สวย ขนาดนี้สวยจาน
โอ้กองแกง
นะ
โตขนาดนี้แก่ขนาดนี้ยัง
กองแกงกองแกง
อืม
สวยนะเนี่ย
อืม
เหมือนเจ้าของอ่ะ
เจ้าของ
เจ้าของเป็นโสดอยู่เลย
ตกลงที่สวยหรือ
เจ้าของ
อ่ะอ่ะ
ไอ้สวย
เจ้าของ
เฮียหนู
ด้วยก่อน
เจ้าของสวยไปหมด
ฮะ
เฮียหนู
เจะ
ใช่
เจ้าของเป็นโสด
ถามแน่ๆก่อนถามแน่ๆก่อนดิไอ้
เจะของจะไปสน
เจ้าของเป็นโสดเฮียหนู
สวยอ่ะ
สวยไปหมดเออ
ทุเรียนสวยหรือคนสวยของสวนสวย
สวยสวยสวยไปหมด
สวยไปหมด
อืม
อ่า
เจ้าของก็สวยไปหมด
สวยไปหมด
สวยไปหมดแล้วเขาบอกไอ้ความสวยไปหมดแล้ว
เออแต่ทุเรียนน่ะสวย อืม
โอ้เจ๊